สวัสดีครับพบกับช่องป๋าJom JO1 Official ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้มาหายางเลาะครับผม งานลอยกระทงครับ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับผม โอ้คนหลายแท้ครับ ยางชมบรรยากาศครับ โอ้ ทีมผลิตกระทงครับคักแท้ กระทงต้นกล้วย พาชมบรรยากาศครับ สถานที่จัดงานก็คือ หนองตะเคียนนะครับ
จบไปแล้วนะคะ
จบแล้วเหรอครูก๊อฟแก๊ป
กำลังเพลินเลยค่ะครูก๊อบแก๊บอีกหน่อยต้องต่อเวลาสัก5 นาที
เดี๋ยวนี้เราก็เป็นอย่างนี้ทุกทีละค่ะชมเพลินจบแล้วก็ยังคิดว่ายังไม่จบ สวยงามจริงๆนะคะวันนี้ก็ส่งกันมานะคะจากครูใหม่ช่อลัดดาคุณครูก๊อบแก๊บแล้วก็คุณครูแก้วคุณครูผักบุ้งพร้อมด้วยผู้อำนวยการการแสดงก็คือผู้อำนวยการณัฐชาจินดานะคะวันนี้ก็มาด้วยตนเองเลยค่ะ
นักแสดงก็สวยทุกคนน่ารักหล่อทุกคนค่ะ
นี่ถ้าคิดว่าสวยจริงปรบมือดังๆอีกสักครั้งสิคะ
ค่ะ น่าจะมาทุกระดับชั้นเลยนะคะตอนนี้
เสียงไม่มีปัญหา
เห็นน้องสาวมาขายของนะครับเดี๋ยวไปทักคุณนะ
กระทงค่ะคุณครูขา คุณครูขาคุณครูก๊อบแก๊บกระทงค่ะ
ครูค่ะช่วยมาเก็บกระทงด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะ
ไม่งั้นเราจะเอาลอยเอง
ประกวด ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็
Hello
สู่การประกวดนางนพมาศแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ซึ่งเราจะมีการเดินที่ขายดอกไม้กันนั้นประมาณ3รอบด้วยกันนะคะ3รอบด้วยกันเพราะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ฉะนั้นท่านใดที่ต้องการเชียร์ตำแหน่ง
โอ้ย good I'm good and you
ขวัญใจประชาชน
Yeah, I'm fine. Thank you very much.
Okay
เราจะเห็นตรงไหนที่เสียงของมัน
How are you?
Long time no see.
ตรงนี้แหละค่ะ
For a long time.
นะคะทีนี้เรามาดูถึง
โอ
รางวัล้ต่างๆแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนรางวัลของการประกวดนางนพมาศกันบ้างนะคะคุณครูบุญลมคะ
ย ไม่ได้เจอตั้งนาน นะครับ อยู่นี่ละสัตหีบนี่ละ
มีตำแหน่งนางนพมาศนั้นจะได้รับสายสะพายพร้อมถ้วยรางวัลนะคะ 15,000 บาทพร้อม
พี่กังโอเค
ฮะ
ทั้งมงกุฎด้วย
โอ้ย
ตำแหน่งรองอันดับ หนึ่งค่ะ
It's good for you.
โอเค thank you very much โอ
นะคะจะได้รับสายสะพายและถ้วยรางวัล
้ย
พร้อมด้วยเงินสด 10,000 บาทค่ะ
lovely lovely sister
ค่ะ
This is my daughter.
ส่วนตำแหน่งรองอันดับ2นะคะจะได้รับสายสะพายและถ้วยรางวัลพร้อมด้วยเงินสด
รออ๋อ ชื่อน้องน้องอะไรน้องอะไรน้อง น้องอะไรน้องอะไร
8,000 บาท
อ๋อ
ค่ะ
ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ3นะคะจะได้รับสายสะพายและถ้วยรางวัลพร้อมด้วย
สบายดีเนาะสบายดี นี่ถ่าย YouTube นั่นแหละ
รู้อยู่แล้ว
เงินสด 6,000 บาทค่ะ
ค่ะและตำแหน่งขวัญใจประชาชนชาวสัตหีบซึ่งจะได้จากการรับดอกไม้
เดี๋ยวไป ดูช่องป๋าจ้อมนะ
ป๋าจ้อมเหรอ
จะได้รับสายสะพายค่ะพร้อมถ้วยรางวัลและ
ครับ
เดี๋ยว search เข้าไปป๋าจ้อมนะ
เงินสดอีก 5,000 บาทค่ะ
และตำแหน่งขวัญใจสื่อมวลชนนะคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวหา
จะได้รับสายสะพายพร้อมถ้วยรางวัลและเงินสด
walk around walk around ก่อน
5,000 บาทค่ะ
ครับ เดี๋ยวแวะใหม่แวะใหม่
นอกจากนั้นก็มีผู้ให้การสนับสนุนมงกุฎนางนพมาศพร้อมสายสะพายประจำปี
โอเค โอเคโอเค
2567 ด้วยโดยครูตุลทับแสงค่ะที่ปรึกษาโรงเรียนแม่ปัญญาค่ะขอบคุณครูตุลนะคะ
ค่ะวันนี้คุณตุลมาเป็นกรรมการด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอดี
นอกจากนั้นก็ยังมีกิฟต์เซตนางนพมาศทั้ง
พ่อน้องสาวครับ
6 รางวัลของรางวัลมีอะไรบ้างคะคุณปูลม
ค่ะ ของรางวัลสำหรับ การประกวดนางนพมาศงาน
เอา
ลอยกระทงประจำปี 2567
เนี่ย
ค่ะ
นี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากห้างอมรชัยดีพาร์ตเมนต์สโตร์ค่ะได้สนับสนุนเครื่องสำอางเทลมีเครื่องสำอาง
ค่ะ
BSC และเครื่องสำอาง Cover Mark ค่ะ จากห้างอมรชัยตลาดสัตหีบนะคะเป็นศูนย์รวมแฟชั่นเสื้อผ้า ชุดไทยรองเท้าเครื่องสำอางชุดชั้นในเครื่องแบบนักเรียนเครื่องเขียนและของเล่นพร้อมทั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ
ค่ะครูปุลมคะวันนี้
ค่ะ
ผู้ที่ส่งนางงามเข้าประกวดเยอะที่สุดน่าจะเป็นค่ายของนางงามคุณนุ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วคุณนุบอกว่าปีนี้นะคะปกติแล้วคุณนุจะมีแต่เด็กจากโรงเรียนศรีสมุทรเป็นส่วนใหญ่
ใช
แต่ปีนี้มีโอกาสได้เด็กๆจากโรงเรียนครูตาหลวงวิทยามาร่วมประกวดด้วยมากหลายคนทีเดียวก็
่ มาร่วมด้วย
ชาวต่างชาติหลายครับนี่ครับ
เป็นที่น่ายินดีนะคะที่เด็กๆของครูตาหลวงนั้นได้มาร่วมการประกวดนางนพมาศในพื้นที่ของอำเภอสัตหีบของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะปีนี้
และวันนี้นะคะครูปุลมก็เช่นเดียวกันต้องขอขอบคุณร้านนางงามครูนุ
ค่ะ
ที่นะคะทำผมแต่งหน้าให้เราแล้วก็ขอขอบคุณน้องเรยาร้านนพเก้าซาลอนซอยลุงโพด้วยที่ทำผมให้กับเราทั้งสองคนที่พอจะดูได้ขึ้นมาในวันนี้นะคะ
ค่ะ จากคุณหอยที่สวยอยู่แล้วก็จะสวยมากนะ ของทุกอย่างถ้าเกิดดูเนี่ยค่ะที่ไม่สวยก็มาดูได้นะคะ
นะคะเอาละค่ะลำดับต่อไปนี้นะคะขอก่อนที่เราจะเข้าไป แนะนำนะคะคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะแต่ตอนนี้นะคะคุณหน่อยยังหารายชื่อไม่ทันนะคะ มันเยอะเหลือเกินค่ะ
คนเริ่มเยอะ
เอาละค่ะ คณะกรรมการวันนี้ให้เกียรติ ตัดสินการประกวดนางนพมาศของอำเภอสัตหีบประจำปี ท่านแรกนะคะขออนุญาตแนะนำค่ะคุณนริสาธนรัตน์ภริยาผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบเป็นประธานกรรมการค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณจิราพรขันธพงศ์นะคะภริยารองผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบค่ะท่านเป็นคณะกรรมการค่ะ
ต่อไปค่ะคุณธนพรเลิศวีระศิริกุลค่ะผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ
และคุณสิยาพัฒน์ถนอมสุขสันต์ค่ะผู้จัดการร้านสมอนการไฟฟ้า
คุณสมปองธีระเวชสุวรรณค่ะเจ้าของร้านทองแม่จริน
คุณตะวันรัตน์ตระกูลธงชัยค่ะจากห้างอมรชัยดีพาร์ตเมนต์สโตร์
คุณรัชดาบุญบรรจศรีค่ะกรรมการบริหารตลาดไทยวัสดุค่ะ
คุณจิราพรศรีโพค่ะเจ้าของร้านสูตรดียิม
คุณรัชใจบัณฑิตสิงห์ค่ะกำนันตำบลสัตหีบค่ะ
ยังหาดูหาเมียนะ
คุณครูช่อระดาคำแก้วค่ะครูชำนาญการโรงเรียนสิงห์สมุทรค่ะ
คุณครูเจกวินววิทย์กุหลาบคำค่ะผู้ชำนาญการโรงเรียนสิงห์สมุทรค่ะ
และคุณตุลทับแสงค่ะที่ปรึกษาโรงเรียนเลิศปัญญา
เรือโทชายสุจริตค่ะประธานชมรมลีลาเทศบาลเมืองสัตหีบค่ะ
และคุณสิริยาพานิชนาวาค่ะจากชมรมลีลาสัตหีบค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน5ท่านด้วยกันวันนี้นะคะร่วมให้เกียรติเป็นกรรมการตัดสินค่ะและเรายังมีคณะกรรมการในการตัดสินในตำแหน่งขวัญใจสื่อมวลชนด้วยนะคะคณะกรรมการก็มีดังนี้ค่ะ
ค่ะท่านแรกค่ะคุณนงคราญเชื้อสนุกค่ะสื่อมวลชน ผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนนะคะอยู่แถวนี้ไหมคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
พันจ่าเอกสมนึกเชื้อสนุกค่ะผู้สื่อข่าวมวลชนค่ะ
คุณนันทพงศ์ทิพย์ศรี ผู้สื่อข่าวมวลชน
คุณธนากรคุณวันค่ะผู้สื่อข่าว
คุณ เกษมศักดิ์ชัยขันธ์ผู้สื่อข่าวสัตหีบรู้ยัง นะคะเชิญด้วยค่ะ
แล้วก็เราดีพรนิมิต คุณพิสัยค่ะช่างภาพอิสระค่ะ
ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่ตรงนี้หมดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คิดว่าก็น่าจะพร้อมแล้วด้วยค่ะครูหน่อย
ใช่ค่ะ และเดี๋ยวตรงนี้นะคะ เราสองคนก็จะขออนุญาตไปอยู่ตรงโพเดียม เพื่อที่จะเข้าสู่การประกวดรอบแรก
ค่ะ
การประกวดรอบแรกนี้นะคะ ขอเชิญซื้อดอกไม้เชียร์นางงามไทยตาม
ดอกไม้
โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม